น้องเบล
จามี่
วันนี้แม่มีคำถามเกี่ยวกับคำสุภาษิตจะมาถามลูกลูกจะรู้ไหมคะ
หนูตอบได้อยู่แล้วจะบายเลยจ๋ามา
เห็นช้างขี้
เอามือปิดจมูกไง
ห่วย ปิดจมูกทำไมลูก
เอ้าก็ช้างขี้ก็มันเหม็นเนี่ยหนูก็ต้องเอามือปิดจมูกไง
ไม่ใช่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
ไปคิดจำจังทำไมหนูยังไม่ปวกขี้เลย
<laughs> ช้างตายทั้งตัว
กูหลุมก็กว้างอีก
<laughs> คุณหลุมให้ช้างลงไปอะลูกอะ
เออ
โอ้ยมันจะขุดกันกี่วันกันละลูก
อันหนูต้องขุดหลุมก็กว้าง
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดไม่มิด
แล้วใช้ใบบัวกี่ใบอะนะช้างตัวใหญ่อะ
<laughs> เอามันเป็นคำพังเพยลูกมันเป็นสุภาษิตขี่ช้างจับ
จับแน่นๆนี่เดี๋ยวตกอะ
<laughs> จะบ้าเหรอขี่ช้างจับตั๊กแตน
จับตีนไหมจับแน่นๆนี่เดี๋ยวก็ล่วงเลย
อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วลูก
ได้เลย
วัดผลเลยไอ้ที่ตอบมาอะไรเละเคะคะบู๊ไม่ได้เรื่องเลยลูกเดินตามหลังผู้ใหญ่ เดินตามหลังผู้ใหญ่
อาจารย์ไม่กัดไง ช้างไม่กัดไง
<laughs> ช้างบ้าอะไรไม่กัดละไอ้โบ
เอาก็แม่พูดถึงช้างมาตลอดแล้วก็ช้างไม่กัดไง
โอ้ยไม่ใช่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดโอ้ยไปเอาแล้ววันนี้ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยอะไรที่สอนไปไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยเนี่ยลูก
เอาสรุปแล้วไม่ได้เรื่องเหรอ
<laughs> ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยรู้แต่ว่า หญิงรู้จัก
ใจรู้จัก
ชายรู้จัก
อับดุลเอ้ย
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เออมึงรู้จักผู้หญิงกับผู้ชายพอเลยโบมึงไม่ต้องรู้จักกับช้างเดินตามเดินตามผู้ใหญ่ช้างไม่กัดกูไม่เอาละตุปาสิทธิ์อะไรไม่รู้ไปเถอะ นอน